หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามค่ะ เรามาดูต้นไม้ยายนี่ต้นอะไร
กอดหน่อยสิ
เนี่ย
กอดหน่อยสิกอดหน่อยสิ
อันนี้ต้นอะไรนี่ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้เป็นสีเขียวๆนะคะ ดอกมันหอมไหมเดี๋ยวดูก่อน ดอกไม่หอมนะ แต่ว่าต้นสวยนะคะ ก็จะปลูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน สวยงามค่ะ อ๋อเขามัดเขามีมัดมีอะไรด้วยนะ มีมัดมีอะไรตรงนี้ด้วย แต่มันก็มีร่มนะ เป็นร่มเป็นอะไรได้อยู่ เป็นการออกแบบต้นไม้นะคะ สวยๆนะคะ เวลายามเช้ายามเย็นเราก็มารดมาอะไร แต่ตอนนี้คือไม่น่าจะรดแล้วแหละ เพราะว่าหนึ่งมันติดแล้ว เป็นต้นไม้ที่ติดแล้วนะคะ ติดแล้วนะ ตอนเอามาลงใหม่ๆเขายังไม่ติดไม่อะไรนะ แต่ตอนนี้เขาติดแล้วสวยงามมากเลย เราจำเป็นที่จะต้องไอ้นี้ไหมยาย คือประดับตกแต่งอะไรอย่างนี้ไหม เพราะว่าก้านเขาเยอะมากเลยนะ
ไม่อย่าไปหักเด้อให้มันอันนั้นก่อน
นี่ไงอย่างเงี้ยน่ะ เราต้องเอาออกไหม
ฮะอย่าไปหักอย่าไปหัก
ให้โตก่อนให้เขาโต
ให้มันโตได้ที่แล้วค่อยแต่งมันถึงจะสวย
ใช่
อ๋อจริงนะ ทำไมยายรู้ดีจังเลย
อ๋อเขาก็เป็นชาวนานะคุณ
มันได้กินข้าวที่ไหน
เขา
กินข้าวหัว
เขาก็ทำไร่ทำนา มาขนาดไหนแล้ว
มันใหญ่ มันมีงาพอเขาแต่งให้เป็น
อันนี้ เขาเรียกว่าต้นอะไรคะยาย เงินล้าน
เออแมนเฮ้ย
เดี๋ยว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 ก่อนที่เราจะทำอะไรเธอเอากรรไกรตัดกิ่งหนึ่งไปตัดไปแชร์กันแล้วก็
เขาว่าต้นเงินล้าน อันนี้คือ
บอกวิธีการตัดกิ่ง
เป็นต้นเงินล้านนะคะที่คุณยายเขาอยากได้แล้วเขาเอามา
มา บอกวิธีการตัดกิ่ง
เอายายแล้วไอ้ตัวที่ตัดนี้มันไปไหนอ่ะ
นี่เอาทิ้งละ
เอ้า
ตัวเล็กวันนั้นบอกโสระยา
เอาทิ้งได้ยังไงอุตส่าห์ซื้อมาตั้งแพง
ค่ะ
ตัวเล็กทำไมมันโตขึ้นมันขี้เหร่
ต้นมันสูงมันขึ้นมา
โอ้ดูไม่น่าไม่น่า
จะชอบกินข้าวแล้วบ่นี่ลูก
ทำไมมันโตขึ้นมันขี้เหร่แล้ว
มันด่างค่ะ
เนอะ เออ
ขอบคุณค่ะ